มิเกล อาร์เตต้า กุนซือของอาร์เซนอลออกมาพูดแบบตรงๆเลยว่า เขาไม่ได้มีแรงจูงใจอะไรทั้งนั้นที่จะขวางทางการคว้าแชมป์ของลิเวอร์พูล เพราะสิ่งเดียวที่เขาโฟกัสคือการพาทีมของเขาชนะให้ได้เท่านั้น อาร์เซนอลมีโปรแกรมเปิดบ้านรับมือคริสตัลพาเลซในค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ซึ่งเกมนี้ถือว่ามีเดิมพันสูงมากๆ เพราะถ้าปืนใหญ่พลาดท่าคาบ้านขึ้นมาลิเวอร์พูลจะการันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกทันทีแบบไม่ต้องแข่งเพิ่มเลย แต่พอถามอาร์เตต้าว่าสิ่งนี้ทำให้ทีมของเขามีแรงกระตุ้นเพิ่มขึ้นไหม คำตอบที่ได้คือ แรงจูงใจของเราคือการชนะเกมของเราเองและทำให้ดีที่สุดเพื่อไปต่อในเส้นทางของเรา ส่วนเรื่องอื่นๆที่อยู่นอกเหนือการควบคุมเราไม่สามารถไปใส่ใจกับมันได้มากนัก ฟังแล้วก็ชัดเจนอาร์เตต้าไม่ได้จะเล่นเกมเพื่อขัดแข้งขัดขาใคร แต่เขาเน้นแค่ให้อาร์เซนอลทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้พูดง่ายๆก็คือใครจะได้แชมป์ไม่ใช่ประเด็นปืนขอมองแค่เกมของตัวเอง แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ